สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พบพ้อกับย่าศรีกินแซ่บจ้ะ ช่องย่าศรีกินแซ่บฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้ย่าศรีนำแน่เด้อค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศค่ะว่าให้เฝ้าระวังน้ำ ท่วม โอ้ยย่าศรีใจบ่ดีย่าศรีก็เลยสิมาเบิ่งน้ำพองค่ะว่าเพิ่นขึ้นน้อยขึ้นหลายขนาดใด ค่ะไปดูน้ำกันนะคะ ตอนนี้
มา
ค่ะ
หลายมือโยกนะครับ9 ตุลา
ค่ะ
9 ตุลา
พยาบาลเสียงพยาบาลประกาศค่ะ
ส่วนเอกสารนะครับ
เพิ่นก็ว่าเฝ้าระวังน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขี่รถ เข้ามาเมืองน้ำพองค่ะอู้ยมื้อนั้นลงแล้วเด้ มื้อนี้มาประกาศว่าให้เฝ้าระวังน้ำท่วม จากพันดูพี่น้อง สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ดูน้ำค่ะดูน้ำ มึงแน่ โอ้ยสีลมเนาะ <laughs> ตาย่าสีกะหังบ่ดีเนาะตามสภาพ ตามวันเวลา เบิ่งในพ่อแม่พี่น้องไอ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแต่ฟังเพิ่นเอาหินเนาะมาทำ มาใส่ไว้เพื่อบ่ให้น้ำเสาะเข้ามาค่ะ โอ้ยน้ำไหลคักค่ะน้ำไหลคัก ฝั่งนั้นน่ะคือลาดไปหลายแล้วแต่ว่าฝั่งนี้เพิ่นจะสูงกว่าค่ะนี่เป็นบ้านห้วยสั้นเด้อค่ะนี่ บ้านห้วยชันค่ะบ้านห้วยชันบ้านที่ยาสีอยู่แต่ว่ายาสีอยู่ทางนอกอันนี้จะเป็นในบ้านเพิ่นค่ะ อันนี้เป็นที่อยู่ในบ้านของบ้านห้วยชันจ้ะ ได้พามาเมืองน้ำขึ้นหลายค่ะมื้อนี้ขึ้นหลายอีหลี แล้ววันที่27 28 29นี่คือมีพายุเข้ามาอีก ก็ให้ขอนแก่นเฝ้าระวังน้ำท่วมค่ะ ทุกพื้นที่ที่อยู่ต่ำเนาะอยู่ที่ราบ โอ้ยใจบ่ดีนำเขาน้ำทำป่าพ่อแม่พี่น้องคนขอนแก่นคน ทุกทั่วภาคแล้วเนาะก็เกิดความเสียหายหลายจากอุทกภัยค่ะภัยธรรมชาติก็จริงแต่เฮาก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะค่ะ อันไหนที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ดี ไม่ดีแก่ทุกคนเพราะว่าการประสบปัญหา อุทกภัยนี่มันร้ายแรงนะเพราะว่ายาสีก็เจอมา หลายเจอมานี่เรื่องของน้ำท่วมนี่ละ ขนของย้ายของเก็บของบัดนี้งูเข้าบ้านจักว่าตะขาบจักว่าหยังหนีเขาก็หนีตายคือเฮาหนีนะคะเฮาหนีขึ้นเขาก็หนีขึ้นคือกันเขาก็ขึ้นไปอยู่น้ำของ ที่เฮาเก็บขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยก็เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะให้ทุกๆท่านที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะ ทุกท่านนั่นแหละค่ะไปทั่วโลกเลยคือส่งกำลังแรงใจให้เด้อค่ะเด้อด้วยความจริงใจจากยาสีเนาะค่ะเนาะโอ้กำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องนี่ละค่ะ มันเป็นอีอย่างที่แบบ คันมันท่วมจริงๆ นี่ก็คือก็สิลำบากหลายเติบเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำ ค่ะ นี่ ตรงนี้มันสูง แต่ว่าฝั่งนู้นอ่ะ คือมันเข้าไปเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าทางนู้นมันจะต่ำไป เมืองน้ำ พาพ่อแม่พี่น้องมาเมืองน้ำเนาะ ค่ะ ผู้บ่าวขายรถติ ว่าสิพาเรามาเมืองน้ำหลายมื้อแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิพามาเมืองน้ำท่วมทางขอนแก่นหั้นนะ เราพาไปเมืองน้ำอยู่ทางอุบลเนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจนะคะเนาะ กะเว้าถึงเนาะ เว้าถึงคนที่เป็นอยู่ในกัลยาณมิตรต่อกันในช่องทางของ YouTube เนาะค่ะ เป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ทูบเบอร์นี่ล่ะเนาะ <laughs> เอิ้นบ่ถืกก็ขออภัยเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนาะค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ย่านำเด้อค่ะเด้อ ก็คนบ้านบ้าน บ้านนา โอ้ย มีปลาพร้อม ปลาเล่นน้ำ ตอนนี้คือน้ำไหลแรง ไหลแรงอีหลีเด้อค่ะตอนนี้ เพราะว่าน้ำอะ คลิปนี้ย่าศรีก็พามาเมืองน้ำเนาะค่ะเนาะ มาเมืองน้ำว่าน้อยว่าหลายปานใด ก็ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฝากกดติดตาม
พวกก็เข้ามาคุยเรื่องกงเรื่องการงานอยู่ เราก็เลย เออ
เบิ่งท้องฟ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นตาย้านมากตอนนี้
แกจะพาหมอ
น้ำก็สิท่วม ฝนก็สิตกอีกค่ะ
ใช่
โอ้ย เนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ยายที่นวด
ดูฝนฟ้าวันนี้ โอ้โห ท้องฟ้าวันนี้น่ากลัวมากเลย
ไปกันขึ้นรถไปเลย
ฟ้าวันนี้นะคะ ขอนแก่นค่ะ ขอนแก่น เตรียมตัวรับฝน ฝนจะตก เตรียมตัวรับฝนตก
บอกว่าได้เอาอะไรมากับมีเสื้อผ้าสองสามตัวกันนั่นเอง
เดี๋ยวไปต่อจ้ะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ย่าศรีนำแหน่เด้อค่ะเด้อ มีเรือผ่านมาพอดีค่ะ นี่บ้านเราก็มีเรือนะ <laughs> บ้านใดบ่มีเรือติมีน้ำ <laughs> ย่าศรีนี่เว้าแปลกเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ